สวัสดีผู้ชมท่านนะครับ คราวนี้ ไม่ได้มารีวิวของเล่นนะแต่มาเล่นเกมแบบ ถ่ายเล่นๆนะ โอเคอันนี้ผมก็เล่นของแท้เล่นในโหมดออนไลน์ เพิ่งเล่นได้ไม่นานเล่นวันนี้แหละก็เวล5แล้วสกอร์นะ ตัวอื่นยังเวลต่ำๆนะเล่นแล้วไม่รุ่งนะสกอร์สเกลเล่นแล้วรุ่งสุดอะดักชาวบ้านเขา แล้วก็ลุยด่าอะไรวะเนี่ยโอ้ด่านนี้ จำได้เล่นแล้วรอบนึง เปิดมาเราต้องรีบเราเป็น sniper เราจะไม่เข้าไปบู๊ชาวบ้านเขา เราจะนั่งรอให้เขาวิ่งเข้ามาหาเราเอง อะไรนี่เครื่องบินเอ้ยวิ่งเลย <coughs> ขึ้นไป detect อะไรวะเปิดมากูโดนจวดจับแล้ว โอ้โห เสียงเครื่องบินดังมาก กิ้งกิ้งกิ้ง กิ้งแล้วทำไมกูไม่ลองหนส่องดูดิ เฮ้ยมียิงขึ้นมามียิงขึ้นมา ยิงมาโดนไหมครับ ไม่โดนนะครับแต่ผมเห็นคุณแล้ว เห็นชัดด้วย ยิงมาก แค่นี้รำคาญ EMP Effect อีก ไม่เป็นไร กูไม่ได้เล็งสดอยู่แล้วเล่นนี่ เอ๊ะแต่มันก็ทำให้เราว่า มีตัวหนึ่งตรงนี้ เชอะ กระสุนช้าไปหลบได้ อยู่ตรงนั้น อะไรอะ เฮ้ยวิ่งว่อนเลย ไม่โดนเลย โอ้มันหลบได้หมดมาร์กไว้ เฮ้ย EMP หายแล้ว ชิงเรียบร้อยคานหน่อย ลางสังหรณ์เหมือนจะมีคนเดินขึ้นมาหาเอาแฮะ ไม่เป็นไรมีเพื่อนเราอันนั้นอยู่ มีเซ็นเซอร์ออกมา อ้าว หลับไปหนึ่ง ตรงกลางถนน ไม่อยากเคลื่อนไหวเยอะเคลื่อนไหวเยอะเดี๋ยวมันเห็นเราอะ ต้องค่อยๆเคลื่อนไหว ตาม step BB gun นะ อยู่บนนี้ก็ดีอะเห็นหมดทุกอย่างแต่ว่าข้อเสียคืออีกฝ่ายเราก็มันก็จะเห็นเราด้วยมันจงแจ้งมาก ไม่โผล่เลยเฮ้ย แต่มีเงาคน ไม่มีใครบุก แล้วก็ไม่มีใครมา บนสะพาน ก็ไม่มีใครขึ้นมา หลังรถก็ไม่มีตรงนั้นก็ไม่มี นั่งรอเลยเว้ย เฮ้ย อะไรอะ โดน สอยโดนซิงซะ โอ้รีบหนีทันทีครับ โอ้โห บินหลบเลย มันมีกล้อง เอ๊ะมันมีกล้องรู้สึกว่า ผมก็มีนะ ลองดูดิ มันคืออะไรอะ อะไรก็ช่างอะ
Camera sensor is online.
ตั้งไว้ตรงเนี้ยแม่งเข้ามา <laughs> ไม่รู้แหละคืออะไรกูลองใช้เฉย เล่นน้องนากูยิงแค่ของนัดเอง เฮ้ย โอ้มันเห็น อือหือแม่นเหมือนกันนะเนี่ย 1 0 deploy ขึ้นไปข้างบนลำบากแล้ว ขึ้นด้านข้างก่อน ดูก่อน มันเงียบงี้วะ เงียบงี้แม่งน่ากลัว น่ากลัวมาก เฮ้ยมีเสียงยิง วิ่งวิ่งวิ่ง มอบมอบดิเฮ้ย ตรงนั้น สอยไปซะ EMP ยังไม่หลับยังไม่หลับยังอยู่ยังอยู่ เฮ้ย โอ้กูโดน EMP สวยละ มีกะอยู่ตรงนั้นหลับไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ โถถัง ไม่ใช่คนไม่ใช่คนมันดูเหมือนคนแต่ไม่ใช่คน หาเงาหาเงา มีวิ่งมีวิ่งตรงนั้น mark ไว้ mark ไว้ให้ จะรู้เฮ้ย มันคงไม่มีโดรนวิ่งวิ่งมาอีกนะ โดนเต็มเต็ม mark ไว้ให้ อือหือเต็มเต็มหัว มันรู้แล้วแหละว่าเราอยู่วันนี้ แต่มันไม่รู้ว่า มันไม่ใช่มันไม่รู้อ่ะมันเหมือนกับว่ามันไม่สนใจมากกว่า สนใจอย่างอื่นอยู่แล้วยิงให้มันหลบไปอย่างนี้ reload 1 minute remaining.
Enemy forces are making massive gains.
มองหาการเคลื่อนไหว เขายิงกันในโน้น แต่ไม่ระเบิดมันลอยไปถึงนี่แล้ววะ เดินมามันเสร็จ เดินมาเพิ่งเสร็จ เฮ้ย โถเพื่อนเราวิ่งเข้าไป ดูจุดอื่น <coughs> ไม่โผล่ ไม่ใช่โผล่แต่ไม่มา เขาต้องมามาละ โดน ทางซ้ายทางขวาเดินหน้าเรียบร้อย ไอ้ขีดๆนี่ก็ใช้ช่วยได้ในบางครั้งนะ แต่ถ้าอีกฝ่ายเดิน อ้าวแพ้เฉย โอ้ช่างมันไม่สนภารกิจอยู่แล้ว ดูดิค่ะ อ่ะวันนี้ก็มาอีกด่านหนึ่งด่านอะไรวะเนี่ย
One of our people just picked up the hostile commo codes.
แปลกๆว่ะ เฮ้ย
Keep them safe.
อ้าวเฮ้ยแม่งเดินไปก่อนแล้วกูยังไม่ทันเกิดเลยเกิดด้วยดี
We have multiple objectives to accomplish. Focus on those.
<coughs> ไม่วิ่งข้างบนหมดเลยวะกูไปข้างล่างก่อน ด่านนี้เล่นครั้งแรกด้วยเฮ้ย ดูก่อน จุด แต่ละจุด มียิงกันแล้วโอ้โหเสียงดังมาก สุว่าใช้ เฮ้ย ด่านนี้สกอร์จะเหมาะไหมเนี่ยเอาหลับไปหนึ่ง เฮ้ยน่าจะได้อยู่น่าจะซุ่มยิงได้ หรืออาจจะไม่ได้ เพื่อรอหลับตรงนี้ S14 มาบินแล้วผ่านตรงนี้เนี่ยเฮ้ยมีคนมา แฟรงเอาวิ่ง ดีเทคติดโธ่กูล่อให้ก็ได้ เย่เย่กูอยู่นี่กูอยู่นี่มาดิ เราสามารถยิงจากข้างบนได้ เฮ้ย อะไรอะ หลับไปแล้วหลับไปละ เฮ้ยอัน ชิ พลาด มันรู้ละ
Hostiles just took out our man.
ยิงโดนกูด้วยเฮ้ย
We've located a sensor. Secure it and bring it online.
เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยมีหลับมี หลับมี หลับ
You've got intel on enemy locations coming up now.
ซ้ายขวาวิ่ง วิ่ง
The sensor's back online.
เคลียร์
Protect it while we look at the data.
โอเค โทษที่ขว้างมาไม่ถึงนะครับ พยายามเกือบดีแล้ว ทิปติดช่างแม่งลุกขึ้นมาสิ เด็กติดกูก็เล็กติดแต่มึง ขึ้นมาขึ้นมา นั่นแหละ หืมโอ้โหยิงผิดจังหวะแล้วพวก ยิงแล้วกูเห็นเนี่ย หนี หนี ไปที่ ไปโอ้โหเกือบถึง เกือบได้แต่พลาดนะพวก อยู่ตรงนั้น หลับไปแล้ว <laughs> ไม่ใช่ศัตรูหลับพวกกูหลับเอง โอ้ยังอยู่ ที่ติดโท เซนเซอร์โดนเซนเซอร์ อย่าที่ เพื่อพวกเรามันเดินขึ้นไปไงของมันวะ อ๋อ ไม่ดีฮะ เฮ้ยอือหือ เอ้ยกระสุนจากเกาะ กระสุนจากเกาะอยู่ไม่ได้หมอบ โอเคค่อยคลานขึ้นมาใหม่ ไฟทีม โอเค ฟังไปวิ่งเห็นเลย3 2 1โถพลาดรั้วลวดหนามบัง โดดด้วย โอ้มันก็ยิงโดนกูเหมือนกันหลับหลับ หลับหลับหลับแน่ คาน กระดึบกระดึบกระดึบช่วยกูหน่อย เฮ้ย โอ้ เดี๋ยว พอมันโผล่เราก็ยิงสวนไปเลย นั่นแหละ มีคนมาด้านข้าง เคลียร์ละด้านล่างหนึ่งตัว อะไรอะ ขา โอ้ไอ้เหี้ยมาด้านหลัง2 1หลับเรียบร้อย
We've got the data off the sensor.
เฮ้ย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 กูอยากเกิดแล้วเร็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 วของ โอกาสทองมาแล้ว วิ่ง เฮ้ย ก็เล่นยากเหมือนกันนะ มีคนอยู่บนตึก เฮ้ยไม่เอาไม่เอาปืนพกไม่ได้ โอเคขึ้นไป เล็งไว้3 2 1โอ้โหโดนช็อตเต็มเต็มตัว หลับไปแล้ว ช่วยกูได้เหรออย่าช่วยกูเลยเดี๋ยวกู อย่าช่วยกูเลยโอ้โหกูโดนยิงงี้แหละโอ้กูลุกแล้วอย่าลุกลุกผิดจังหวะ
We've located a supply cache near your position. Move up to secure it.
3 2 1 ขว้างระเบิดไป ชิ ผิดจังหวะ ตรงนี้ โอ้โหเต็มเต็มหัวหลับไปแล้ว ไม่ไหวเฮ้ย ศัตรูบุกมาถึงที่เลย เดี๋ยวดูดิเป้าหมายอยู่ตรงนั้นน่าอยู่ตรงกลางด่านอะ แต่อีกฝ่ายมัน เดินอ้อมเข้ามาหาเราเลย ต้องย้ายจุดย้ายจุดย้ายจุด ไปทางด้านข้าง แล้วก็ ยิงขึ้นมาดีกว่า มันมีคนคอยดักอยู่ตรงทางขึ้นเนี่ย นั่นมีตัวหนึ่ง หลับตรงนั้นหนึ่งตัว นี่คือผม <laughs> นี่คือเล่นนี่คือดูเรดาร์ไปด้วยเนี่ย ดูทุกอย่างมีการเคลื่อนไหวอะไรไงบ้าง ขึ้นข้างบนจะ work ไหมเนี่ย เดี๋ยวโดนตัวอีก โอเคนั่ง เล็งไว้เล็งไว้ใจเย็นใจเย็น เคลียร์ กูไม่มีเซ็นเซอร์เฮ้ยไม่มีเซ็นเซอร์น่าจะเห็น หรือไม่ต้องมีก็ได้ มันเห็นกูแล้ว โอ้มันโดนกู โอ้มันใช้ปืนคล้ายบาเลต้า อานุภาพร้ายแรงกว่า เกิดตรงนี้แหละ กุ้ย กูใช้ประโยชน์จากมึงแค่นี้แหละ ใช้แค่จุดเกิดรีบวิ่งขึ้นไปจุดเดิม มันก็โอเคนะจุดเนี้ยเท่าที่ดูนะ แต่ว่ามันก็เด่นนะโดนเก็บง่ายเหมือนกัน ขาดเร็วๆกว่านี้ไม่ได้ไงวะ ต้องมี sniper อยู่บนนั้นไม่ตัวจริงด้วย เดี๋ยวรอมันโผล่แล้วขึ้นไปยิงเลย ชิผิด โดนแล้วโอ้ดวลกันตั้งนานดูเดือด อีกตัวนึง เรียบร้อย แล้วเฮ้ยโอ้มาจากด้านหลังแอะเรียบร้อย ไหนถือมาไงวะ เยโตถือมาเอาปืนพกเก็บปืนพกเฮียรัวชิบหายก๊อก18อะ หลับกันหมดนะฮะ กูเชื่อไปกี่ตัวละเช็คดิ อยู่ไหนเนี่ย4ตัว
Objectives awash.
โอ้โหกูยิงตั้งนาน4ตัว วิ่ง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 19 2แม็ก
We've got an inactive sensor on site.
ใช้ไปถึงแม็กกูก็ตายแล้ว
Secure it and get it operational.
โอเค เตรียมพร้อม เคลียร์ไหม อะไรอะ โอ้มันนั่นอยู่ข้างหลังอีกแล้ว โอ้โหมันเดินอ้อมแม่งเดินวนอยู่แถวจุดเดิมได้ สปอนเรียบร้อย ทำไมเล่นกากแล้วโอ้ยมึงเอาอะไรมากกูเพิ่งเล่นวันแรกเลย กูยังไม่โปรพอ ยังไม่ชินด้วย ตอนนี้อาจจะเล่น sniper เพราะว่า อย่างนี้ก็ได้แต่ในอนาคตอาจจะเล่นอย่างอื่นก็ได้
Enemy positions coming online for you now.
พอได้ปืนโปรดมาแล้ว ได้ Mark 48มาแล้วแต่ว่ายังไม่ใช้ไม่เป็น
Final minute.
อะไร Final Minute
We're in control, but don't let up on them.
โอ้โหโดนเต็ม เรียบร้อยหนึ่งตัว โอ้โหเต็มลอยไปแล้วนะครับ อ้าวหลับไปอีกแล้วกูไม่ทันได้ยิงเลยเพื่อนมั่งไวกว่า มีโดนขึ้นมาแล้วก็หลับไปอีกหนึ่งตัว มีคนอยู่ซ้ายขวาไม่น่าจะมีคนมาลอบเก็บเราได้ เฮ้ย มีการขยับ ข้างบนนั้น support ระเบิดแม่งคว้างกันเป็นว่าเล่นเลย ย้ายมุมย้ายมุม อะไรกระดาษ เห็นกระดาษเป็นคนมาอีกแล้ว ไปยัง ไม่ตายยังอยู่ยังอยู่ แม่งหลบ หมอบทัน น่าคว้างระเบิดแล้วโดนระเบิดตาย มีการยิงอยู่ด้านซ้าย เล็งได้ไหม เล็งได้แต่ยิงไม่ถึง โอเคไม่ต้องมีคนขึ้นมาต้องมีคนขึ้นมา นั่นแหละ
1 minute remaining.
อะไรอะไรตืดตืดตืด
We're in good shape.
บึ้ม
Keep it up.
เฮ้ย มึงยิงไปยิงกระสุนแล้วตกที่เดิมนี่นะ คิดได้ไงเนี่ย โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด หมอนั่นเกือบตายแต่ยังไม่ตาย เฮ้ยไปมากันมากันมาเยอะเยอะเยอะ ไปยังโดนกูได้ มึง ใช้ M203 ไงของมึงเนี่ยยิงแล้วชนบังเกอร์มันไม่ไปกระสุนมันอยู่จุดเดิม เดี๋ยว ด้านซ้าย ด้านซ้ายมองได้ไม่หมดด้านขวาต้องมีคนขึ้นมาอีก เห็นแล้วชัดเจนจับแจ้งเลย ไปยัง หนีหนีโอ้ไม่หนีมันยิงสวนกลับมา กูล้มอีกแล้ว
Cancel the objective. The sensor's inoperative.
ไม่มีใครอยู่เลย อ้าวกูชนะเฉย
You did it. Nice work, Ghosts.
ชนะแบบทุเรศโอ้โห เอ้ย ยิงไปกี่ตัววะเนี่ย6ตัวครับพี่น้อง ตาย5ตายน้อยสุด เพราะว่าเอาตัวรอดเก่ง <laughs> โอ้จบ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 